สบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อน สู่ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยไปหาฮั้วแม่ใหญ่สอนพี่น้อง ยังบ่พ้อ ยังบ่เจอพี่น้องเอ้ย สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆให้ว่าสอนให้พี่น้อง สู้ๆต่อไป ให้แม่ใหญ่สอนเป็นพลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยว่าแต่สิหัวลำ รอดหัวยำจับ ปลา เออ ผักตูคักเนาะ กระป๋อมก็บ่เห็น ฮั้วก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆพี่น้องเอ้ย สู้ๆหาบ่แม่ใหญ่สอนคือเก่าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ว่าสอนคือเก่าเด้อ ตัวขีดยังบ่ได้ ยังว่ามันบ่มีสัญญาณ อากาศดีดีพี่น้อง เออ แบบพัดลมเนาะ มาย่างพี่น้อง แถวป่าแถวดงก็มีเด้อพี่น้อง แม่ยาลีพี่น้องก็มาหาซอยพี่น้อง จูเก่าพี่น้อง ยังไม่พ้อจ้า ถ้าทูดไปให้เห็นเด้อ หมู่บ้านหมู่แฮงแฮงหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย ตีนเขียนจะบ่อยากได้ อ้าว กินยาแก้ปวดสิคล้ายๆหน่อย
กินยาพุ่นน่ะเฮ้ย
ฮะ
เออ มันกินยาพุ่น
เออ เห็นหยังก็เอาพี่น้องเอ้ย จะเห็นผักติ้วก็เอาผักติ้ว จะเห็นผักกระโดนก็เอาผักกระโดน มื้อซะมันสิแดดมื้อนี้ เออ บ้านด่านมันคือหลายบ่นะ เป็นป่าเด้อนะ ปลา น้องปลาขึ้นใหญ่เลยเนาะ
เอ้ย เอ้ย หานี่
หาหัวแม่ใหญ่สอนพี่น้อง แม่สาลีเนาะ ก็หลายคนอยู่หาซอยเนาะ เฮาก็แจ้งพ่อบ้านแหน่เนาะ ให้เพิ่นหาซอย หาพวกก้อนร้อนเนาะ พวกก้อนร้อน มาตอนนี้ก็มาก็เห่า เอา เอา โอ้ย มาหากูเห็นเหรอ งัวไปแต่มื้อวานเนาะ สองมื้อนี้ซ้ำ หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่พ้อต้องให้เจอพี่น้อง คือฮ้อนแต่เช้าแท้วะ มีป่านนะข้างๆ เนาะ มีแต่หัวเขาพี่น้องเอ้ย ข้างกระป้อมบ่ เมื่อเด้ หีนะ ไปนะ นะ ไปไปนะ พวกเขาไปป่าเลย หาให้เจอเด้อ หาหัวเด้อ หาให้เจอหัวแม่สอน บ่พ้อก็หา บ่พ้อก็หาให้เจอพี่น้อง มีแต่หัวคนอื่นนะผม เออ วางเด้อ พี่น้องก็สู้ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สู้ให้แม่ใหญ่สอนแหน่เด้อ เป็นพลังใจให้ป้าสอนคือเก่าเด้อพี่น้อง นั่นมันจะเพาะหัวเขาเจ้าเนาะ มีแต่แม่ใหญ่ๆ เนาะ หัวเขาเจ้าเนาะ ฮ้องมาแล้ว บู เออ สวัสดีจ้ะเนาะ ใช่ หัวหลายนะ โอ้โห หัวลุ่มบ่ หัวหลายแท้นี่นะ ลุ่มพู้นก็แม่นได้พู้น บ่แม่นพี่น้อง มีแต่หัว จะนะ มันบ่แม่นมีแต่เฮือนคนอื่นนะพี่น้อง เฮ็ดนะ ไป เราไปทางใด โทษทางแผงลายหัวเนาะ
มันก็เป็นตานอนเนาะ เถียงบ่ได้ไกลกันเนาะ
เย็นเด้ น่ะ หัวไชไค มันกะทินะแม่ มันกะทิหัวไชไค เออ ดอกนะ
ยาดีสะดวงเลย มันเป็นสะดวง
มันเป็นฮะ
ต้ม หัวใจเป็นสกัน ใบ ดีสะดวง สะดวงดาก
เบื่อ เบื่อ นะ ควายหลาย อย่าให้เอามันวะ เออ เอาน้ำกระถินน่ะไปกินกับ เอาโลดวะ กับแจ่ว มาทิน เอามาทินแก่ เอาโลด หมากพริกดิบนะ เห็นหมากพริกดิบนะ กินเตียวเนาะ ตำบักหุ่งกับผักขา โอ้ คักเลยว่ะ
เอานมให้ก็บ่เอา
เออ ตำเมื่อวานเจ้า
กินดอกเน่าเขาว่า หาที่ตำหุ่ง เมื่อก็ตำอีก ยังอยู่หน่วยครึ่งในตู้
หาหูควายมาเด้อพ่อ ตีผ้าเอาแล้ว เออ เอาให้เบิดนะพ่อ ยังรับหาลาย เฮ็ดหยังก็เอา เฮ็ดหยังก็เอาพี่น้อย หาจะรีน่ะคือรอด ยังพอแล้ว
นั่นหัวมันมาแล้วเนาะ โอ้
มันถืกกินเด้ ฮะ มันถืกกินเด้ มันถืกกินนะพี่น้อง ฮู้คือว่า เออ ว่ามันดีสิเด้อ ว้า พี่น้อง อากาศได้ดีพี่น้อง
เย็นเนาะ
เย็นขนาดนะ โอ้ย
สมมุติว่ากินอ่อยเอาเนาะ
เออ
สิเพิ่มไปเย็นเรือแล้วว่ะ
นะ มันดังดีพี่น้อง เอาหัวนะ บ่ มัน
น่ะก็ลองอ่อยบอกว่า
สาว จ่อย
ฮะ
บ่ทันได้อ่อย เอามาสิผูกเมื่อนี่ง่วย
ว่าจะได้พี่น้อง
ผูกเอาไม่ได้
นะพี่น้อง ฮู้ๆ ได้เฉพาะเขาจะเอาได้นะ นะพี่น้อง นะ โอ้ โอ้ย คม
เออ เฉพาะเขาหลัก
เฉพาะเขาสั่งได้พี่น้องเอ้ย เสียงบดบ้านใช่ป่ะ โอ้ย โอ้ พี่น้อง อย่าคือหัวเนาะ แมวกับโก้เนาะ
เออ
คือได้อเขาว่า โอ้ พี่น้องดู เฉพาะเขาจะอ่อยได้
คมมาเลย
คมจะได้หวานแท้
เอ้า คมยัง
โอ้ ไม่ทาลี่ละต้นเนาะ
ไป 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 หาต่อนะ ไป ไป หาต่อ เธอเอามันก่อนนะ เธอเอานะ เธอมันก่อนนะ
บ่ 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 ก็ไม่หยัง ก็จริง
ก็เก่ง ยังบ่พอพี่น้อง ไปต่อมัน ไปมา เออ ไปสู่น้ำเฮานะเว้ย หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หาจนมันเห็นจนมันพ้อพอแหละ แต่สิอย่าหา แต่มันบ่เห็นเนาะ ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย